สวัสดีค่ะ เรามาทำเป็นลูก ตะกร้อกันนะคะ ลูกตะกร้อสี่เหลี่ยม หรือว่าใครจะเรียกเป็นลูกเต๋าก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำกันยังไง เราตัดริบบิ้นนะคะ ความยาว ห้าสิบ เซนนะคะ แล้วเราก็มาตัดตรงนี้ให้แหลมๆนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้สอดได้ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเรามาพับครึ่งค่ะ พับครึ่งให้เขาเป็นรอยนะคะ เสร็จแล้วเรากาง ริบบิ้นออกเลยค่ะ และเขาก็จะเห็นรอยปะตรงนี้นะคะ เห็นรอยพับของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วเรา พับให้เป็นสามเหลี่ยม ให้ ตรงกับ ฐานปะของเราเลยนะคะ ฐานที่เราพับเอาไว้ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เรา จับอย่างนี้นะคะ ลงมาเลยค่ะ พับลงมานะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราจับเส้นนี้นะคะ อ้อมไปด้านหลังค่ะ อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็ทำให้มันเป็นรอยนิดนึง แล้วก็จับเส้นนี้ อ้อมมาด้านหน้าอีกรอบนึงค่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจับเส้นข้างล่างนะคะ เส้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนค่ะ พอเราจับเส้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกด้านเลยค่ะ และจับเส้น สอดไป เพื่อจะล็อกริบบิ้นเลยค่ะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ ทำอย่างเงี้ยสองเส้นนะคะ เราได้อย่างนี้สองเส้นแล้วนะคะ เราเอาเส้นขาวกับเส้นแดงนะคะ เอามาประกบกันเลยค่ะ ให้เขาซ้อนกันแบบนี้นะคะ ซ้อนกันค่ะ ซ้อนกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็เอาเส้นสีขาวนะคะ เส้นสีขาว อ้อมมาด้านหลัง นะคะ แล้วก็ จับเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาเส้นสีแดงที่อยู่ข้างล่าง ด้านนี้นะคะ จะ อ้อมมาด้านหน้า และเอาเส้นสีขาว ทับเส้นสีแดงค่ะ เราก็จะมาไขว้กันอย่างนี้นะคะ เราจะสานเป็นตะกร้าแบบนี้นะคะ สานเป็นตะกร้อเลยค่ะ อันนี้รอบที่หนึ่งนะคะ เราจะทำอย่างนี้ห้ารอบเลย ห้ารอบนะคะ เสร็จแล้วเราทำรอบที่สองกันเลยค่ะ เอาเส้นข้างล่างนะคะ อ้อมไปด้านหลัง ขึ้นมาค่ะ และเอาเส้นข้างล่าง ฝั่งนี้ขึ้นข้างหน้า และเอาเส้นสีแดงทับ อันนี้รอบที่สองแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ และเรามาทำรอบที่สามกันเลยนะคะ เส้นข้างล่างสีแดงอ้อมไปด้านหลัง อ้อมไปด้านหลัง นะคะ เส้นสีขาวขึ้นมาด้านหน้า เอาเส้นสีแดงทับค่ะ เราก็จะจับให้เป็นรูปเป็นทรงอย่างนี้นะคะ พอเราได้ อย่างนี้แล้วนะคะ เราสามรอบแล้ว เราเอาเหรียญใส่ลงไปเลยค่ะ เหรียญใส่นะคะ เสร็จแล้วเรามาทำอีกสองรอบนะคะ เส้นข้างล่าง อ้อมไปด้านหลัง จับ นะคะ เส้นข้าง เส้นข้างล่างสีแดงเนี่ย อ้อมมาด้านหน้า และเส้นสีขาวทับเส้นสีแดง อันนี้ได้เท่าไหร่แล้ว สี่รอบแล้วนะคะ เราก็จับให้เป็นรูปเป็นทรง ได้ยัง นี่ เริ่ม เริ่ม เริ่มเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เราทำอีกรอบนึงนะคะ เส้นสีขาวอ้อมไปด้านหลัง เส้นสีแดงขึ้นมาด้านหน้า เอาเส้นสีขาวทับ เป็นไง เราจับให้เขากระชับเลยนะคะ เราทำห้ารอบแล้ว ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นตะกร้อแล้ว นะคะ พอเราทำ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูแนวของเส้นนะคะ ว่าเส้นเราควรที่จะสอดไป ทางด้านไหนนะคะ เราเอาเส้นไหนก่อน เส้นนี้ก่อนละกัน ข้างล่างสุดนะคะ เรามาทาบก่อนนะคะ ทาบ มันคือเส้นนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เส้นที่สอง เรามาทาบดูนะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เราก็สอดไปเลยค่ะ มาดูเส้นสีขาวนะคะ เราเอาเส้นสีขาวทาบก่อน ทาบนะคะ คือเส้นนี้ค่ะ เราเอาสอดไปเลย ดึงให้กระชับนิดนึง ส่วนเส้นสีขาวเส้นสุดท้ายนะคะ เรามาทาบกันเลยค่ะ คือเส้นนี้นะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ และดึงให้กระชับนิดนึง อย่าดึงแรงนะคะ อ่า พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ สายเรายังมีอยู่นะคะ เพราะเราตัดห้าสิบเซนนะคะ เราจะไม่ตัดสั้นมากกว่านี้ เพราะเดี๋ยวเราจะสอดยากนะคะ เราก็ใส่เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะเอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างเช่นสีแดงนี้นะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ ดึง เส้นสีขาว ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปเส้นสีขาวฝั่งนี้แล้วกัน ใส่ ดึงค่ะ ต่อไปเส้นสีแดงนะคะ ใส่ ใส่ เดี๋ยวพับให้ดู ดึงค่ะ เราก็ดึงให้เขากระชับนิดนึงนะคะ เป็นไงคะ เราทำอีกรอบนึงนะคะ เส้นสีขาวใส่ลงไปเลยค่ะ เส้นสีแดง สีขาว สีแดงอีกรอบนึง เสร็จแล้ว <laughs> หลบมุมนิดนึง และเราก็มาตัดสายเก็บกันเลยนะคะ ตัดค่ะ อืม เสร็จแล้ว เป็นไงคะ รูปตะกร้อสี่เหลี่ยมของเรา หรือจะเรียกเป็นรูปเต๋าก็ได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครใส่ ใครใส่เหรียญเข้าไปนะคะ เหรียญเป็นเหรียญบาทเท่านั้นนะ เพราะว่าเขาอะจะได้ความกว้างเท่านั้น เท่านี้เองนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ใช้ริบบิ้นแค่สองเส้นนะคะ ไขว้ไปไขว้มา ก็สามารถที่จะเป็นเหรียญโปรยทานที่สวยอีกรูปแบบหนึ่งได้เลยนะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหมเอ่ย ถ้าเกิดสลับสีของเขาก็จะสวยนะคะ สลับสีของเขาก็ได้ นี่ สวยเหมือนกันค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมเอ่ย ถ้าเกิดใครถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แป้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย